สวัสดีค่ะ น้าหมอขอขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกดถูกใจกดติดตามทุกคนนะคะน้าหมอจะพยายามทำคลิป ให้ดูทุกเดือน การดูดวงเนี่ยเป็นการดูดวงโดยภาพรวมซึ่งจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะมันจะมีเรื่องของวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของแต่ละคนอีกเนาะ การดูดวงเนี่ยก็จะอ่านไปตาม การเคลื่อนย้ายของดวงดาวในแต่ละเดือนว่าไปอยู่ในตำแหน่งไหนบ้าง แล้วก็ ถ้าเตือนในสิ่งที่ดีก็รับสิ่งดีๆไป ถ้าเตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ให้ระวังจะได้ใช้ชีวิตกันไม่ประมาท แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้วเนี่ยน้าหมอขอให้คู่รักทุกคู่เนี่ยมีความสุขสมหวังทุกคู่เลยนะคะ งั้นเรามาดูดวงของชาวราศีกุมภ์ เดือนกุมภาพันธ์ 2566 กัน ทีนี้กรรมะ ของชาวราศีกุมคือการงานเนี่ย ณ เวลานี้น้ำรู้ว่าคงน่าจะมีคนบางเคสที่ยังทำงานอยู่บ้านเนาะ หรือคนที่ทำงานอยู่บ้านแล้วเนี่ย หรือค้าขายอะไรอยู่บ้านน่ะ น้ามองว่า ดีจะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อซื้อขายแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะ แต่บางคนน่ะ ถ้าทำงานออฟฟิศข้างนอกอ่ะ บางทีถ้าบ้านตัวเองกิจการนะต้องกลับไปช่วยที่บ้านด้วย ก็จะนั่นหน่อย แล้วสำหรับคนที่ทำธุรกิจซื้อขายรถยนต์อสังหาซื้อขายรถยนต์ แล้วก็พวก รับตกแต่งบ้านอะไรประมาณพวกนี้นะ ช่วงนี้มีงานเข้ามา มีลูกค้าเข้ามาหา อันเนี้ย ก็ยังดีอยู่ ไม่น่าเป็นปัญหาอะไร ดูแล้วการงานของกุมน่ะ ก็ยังมีงานเข้ามาต่อเนื่อง แล้วก็เจอเขาเรียกกัลยาณมิตรที่ดี เจอลูกค้าที่ดี คู่ค้าที่ดีที่เข้ามาติดต่องาน ไม่น่าเป็นปัญหา ส่วนการเงินเนี่ยช่วงนี้หาเงินคล่องขึ้น แล้วก็รู้จักที่จะนำเงินตัวเองไปก่อให้เกิดประโยชน์ไปต่อยอดอะไรประมาณนี้นะ และสำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ การเงิน คนที่ธุรกิจนำเข้าส่งออกประมาณนี้ที่เคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ น่าจะมีเกณฑ์ได้เงินช่วงเวลานี้ และหรือบางคนเนี่ยได้จาก ค่ารักษาพยาบาล แล้วก็คนที่ทำธุรกิจพวก ยาพวกอะไรพวกนี้ ยาโลงศพ เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ย มันก็จะมีเกณฑ์ว่าลูกค้าเนี่ยก็เข้ามาซื้อมาให้การเงินของตัวของคุณคล่องขึ้น แล้วก็คนที่เคยให้ใครกู้เงินไป อาจจะได้เงิน คืนกลับมาในช่วงเวลานี้ และสำหรับคนที่ได้มรดกมาแล้วเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นบ้านเป็นที่ดินนะประมาณนี้ ที่เคยประกาศขายไว้อะ มาช่วงนี้มันอาจจะขายได้ ก็ประมาณนี้เนาะ <coughs> ส่วนเรื่องความรักเนี่ย ความรักกับบางทีก็มีความที่ไม่เข้าใจอะไรกันบ้าง งอนกันบ้าง โกรธกันบ้าง คุยกันไม่เข้าใจบ้างอะไรประมาณเนี้ย ทีเนี้ย น้าหมอบอกว่าเดี๋ยวพอจังหวะที่ดาวปัตตานีย้ายไป กุม ลัคนาตัวเองปุ๊บเนี่ยวัน ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเนี่ยเดือนหนึ่ง ทำให้ความรัก ดีขึ้น เข้าใจกัน แล้วก็ คุยกัน รู้เรื่องไม่งอแงไม่อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวพอมันก็จะมีแล้วเนี่ยตัวคุณเองก็มีเกณฑ์เดินทาง ไกลไปกับผู้หลักผู้ใหญ่โดยไม่คาดกับเพื่อนเนี่ยโดยที่ไม่คาดคิดคุณจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรของประมาณเนี้ย หรือคุณจะไปกัน แล้วทีนี้เสร็จแล้ววันที่18กุมภาเนี่ย ดาวศุกร์คือก็เป็นตัวแทนของดาวความรักเหมือนกันเนี่ยก็จะเดินไปอยู่ในตำแหน่งกดุมภะ ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดี คาบเกี่ยวว่าก็ยังดีความรักก็ยังถือว่าดีอยู่ แล้วก็ ศุกร์ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ที่เรือนกุมภะ แสดงว่าเป็นจุดที่ว่าพันธุ คุณน่ะ จะให้โชคให้ลาภหมายความว่า บ้านคุณบ้านรถ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ฝ่ายผู้หญิงอะหรือแม่คุณอะแม่คุณเองก็ได้เขาจะให้โชคให้ลาภคุณ หรือจะ support คุณเรื่องการเงินก็ได้อันนี้คุณต้องไปดูนะแต่ถ้าคุณลองไปเสี่ยงโชคดูเขาลองไปดูค่ะดูอายุแม่คุณก็ได้หรือว่า ทะเบียนรถ เลขที่บ้านรถอะไรก็ว่ากันไป การเงินก็มีความสำหรับคนมีคู่ไม่มีอะไรละ ทีนี้คนที่ไม่มีคู่เนี่ยความรักก็ยังมีเข้ามา ก็ไม่ต้องตกใจหรอกดูให้ดี ดูให้ดีแล้วกันเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาเสร็จ ทีนี้ถ้าไปหาคู่ ผ่านแอปอะ ก็ต้องระวังหน่อยถ้าไปเจอพวกสแกมเมอร์ คนไทยคนต่างชาติเองเนี่ยก็ต้องระวังเพราะจะมีวิธีการหลอกเงินหลอกให้คุณลงทุนนะเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังกันไปเพราะว่าหาเพื่อนคุยมันหาง่ายนะแต่หาเพื่อนหาคู่ชีวิตมันหายาก เพราะมันต้องมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบเช่นครอบครัวเขาครอบครัวคุณ ศาสนาไลฟ์สไตล์แล้วแม้กระทั่งนิสัยของคนทั้งสองคนเนี่ยว่าไปด้วยกันได้ไหม เพราะบางทีแล้วเคยเห็นว่าคนบางคนตอนคบกันเป็นแฟนอะโอ้ดีมากเลย แต่ไอตอนแต่งงานกันเป็น พลิก หน้ามือเป็นหลังมือก็มีนะอันนี้ต้อง ศึกษากันให้ดีถึงนิสัยลึกๆของเขาเป็นคนแบบไหน อันนี้ก็ต้องไป พิจารณากันเองแต่ละเคสเนาะ ทีนี้มีเรื่องของสุขภาพบ้างก็จะมีเรื่องหน้าอก น้ำในร่างกาย ปาก เจ็บปาก ปากร้อนใน กัดริมฝีปาก ปวดท้อง ท้องก็ได้ ท้องเสีย โรคกระเพาะ ความเครียด ถ้ามันเครียดก็คือไปทำกิจกรรมที่มันแบบ เขาเรียกว่า ให้หายเครียดก็คือร้องเพลงฟังเพลงดูหนังเต้น แต่น้าก็แนะนำอย่างคือการนั่งสมาธิ มันก็ช่วยได้ เพราะมันจะช่วยล้างพลังงานลบที่คุณได้มาในแต่ละวันน่ะ เรื่องที่เครียดหนักๆมันช่วยได้เลย ก็ต้องมาลองไปทำดูเนาะ อันนี้ก็มาเตือนเรื่อง หลักๆเลย น้าหมออยากให้ทุกคนไปดูดวง เพราะอย่างน้อยการดูดวงเนี่ย มัน จะบอกด้วยว่าพื้นชะตาเดิมของคุณเนี่ย มี ดาวดวงไหนอยู่ตำแหน่งดีบ้างเสียบ้าง แต่เราก็ไปดูนี่อย่างมีสติก็อย่างงมงายเนาะ อันนี้ต้องพิจารณาให้ดีๆ เพราะอย่างน้อยว่านะขอยกตัวอย่างนะ ถ้า คนที่อยากทำธุรกิจเนี่ย สมมุติว่าเก็บเงินทุนไว้ และอยากทำธุรกิจ ไปดูสักนิดนึง ถ้าดวงคุณทำธุรกิจได้คุณทำไป แต่ให้ไปดูหุ้นส่วนว่าคุณหุ้นส่วนคุณดีไหม ถ้าหุ้นส่วนคุณไม่ดี คุณก็ทำคนเดียว แต่สำหรับคนที่ไปดูแล้ว ดวงยังทำธุรกิจไม่ได้ ให้เอาเงินที่คุณเก็บอะไปซื้อเป็นพันธบัตร สลากกองทุน แต่ไม่แนะนำให้ไปออกเงินกู้นะ เผื่อกรณีฉุกเฉินคุณต้องใช้เงินก้อนขึ้นมาเนี่ย การออกเงินกู้อ่ะมันเป็นเบี้ยหัวแตก แต่ถ้าไปทำ3อย่างปุ๊บเนี่ย อย่างน้อยคุณจะได้เงินก้อน เงินก้อนเนี้ยที่คุณได้มาเนี่ย อาจจะถอนก่อนกำหนดก็เสียนิดๆหน่อยๆ ก็ว่าไป และในเรื่องของความรัก สำหรับคนที่ ความรักไม่ดี สงสัยไหมทำไมผิดหวังความรักแล้ว ผิดหวังความรักอีก ลองไปดูค่ะ มันก็จะมีบอกว่าดวงความรักคุณเสียไหม มีเกณฑ์พิมพ์ทุบาทไหม เขาเรียกดวงแตกดวงร้าว มีเกณฑ์เล็งรักกุมรักไหม มีมฤตยูกุมรักเล็งรักหรือเปล่า อันนี้คุณไปดูเถอะ ถ้าผลปรากฏว่ามัน มีดวงความรักไม่ดีเนี่ย ก็ไม่ต้องไปมี อันนี้แล้วแต่คุณคิดนะ ให้ไปโฟกัสเรื่องของงานกับเงินและการดูแลพ่อแม่เถอะ ในช่วงคุณสบายใจขึ้นเยอะ เพราะยังไงบางคนน่ะ ถ้าเป็นคนที่จิตอ่อนหรือว่าแค่ว่าจิตใจไม่เข้มแข็งอะ เวลามัน เขาเรียกผิดหวังอะไรอะ มันก็จะดิ่งไปเยอะมากเลย มองเห็นก็เห็นเรื่องบางคนเนี่ย บางเคสเนี่ยเป็นโรคประสาทก็มี บางเคสก็ซึมเศร้าก็มี บางเคสหนักหน่อยก็คือ ฆ่าตัวตายอะ บางทีคือ คนเราบางทีอยู่กันมาได้อายุขนาด 20-30 เนี่ย แล้วฆ่าตัวตายเสียดายมากๆนะ อันนี้ก็พยายาม พยายามทำใจให้ดีแล้วกัน ถ้ามันเกิดอะไรผิดหวังในเรื่องของความรัก ไม่ต้องท้อหรอก ก็คือก็ร้องไห้ไปสักวันสองวันให้มันสุดๆไปเลยกับชีวิต แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กับความรักใหม่ แล้วก็อีกเคสหนึ่งคือการไปดูหมอแล้วก็บอกว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะ อันนี้ให้ดูอย่างมีสตินะ เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าคุณสะเดาะเคราะห์ 5,000 เนี่ย อย่าเลย น้องหมอมองว่ามันไม่ใช่ละ อาจจะแต่คนถูกทักเนี่ยจะมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น คุณก็ไปวัดไปทำบุญถวายสังฆทาน ให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณแล้วกัน จะได้สบายใจขึ้น 2 คือกลับไปหาพ่อแม่หรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กๆน่ะ ไปไหว้ขอพรเขา แล้วก็ไปล้างเท้าเขา เอาน้ำล้างเท้าเขามารดมาอาบน้ำเราเนี่ย มันก็ช่วยปกป้องสิ่งไม่ดีได้ แล้วก็3คือการเอาผ้าถุงแม่มาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านี่ก็ช่วยล้างสิ่งอัปมงคลได้นะ แล้วสิ่งใกล้ตัวคุณที่สุดก็คือ การสวดมนต์นั่งสมาธิ อันเนี้ยก็ช่วยได้ดีด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งคือทุกคนต้องปฏิบัติเอง มันก็จะรู้เองว่าเขาจะช่วยคุณได้ไม่ได้อะอันนี้คุณมันจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะสิ่งพวกนี้มันสามารถเป็นกำแพงป้องกันสิ่งไม่ดีได้เหมือนกัน อันนี้คุณก็ไปทำดูเนาะ ทีเนี้ยในน้ำหมอมองว่าชีวิตเนี่ยคือการเดินทางอะถนนทุกคนอะไม่เหมือนกัน ถ้าคุณผ่านไปได้เนี่ย ชีวิตคุณก็แกร่งขึ้น ล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นสู้ อย่าท้ออย่าถอย ขอก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็จงยิ้มให้ตัวเอง ไม่ต้องรอยิ้มจากคนอื่น ส่องกระจกทุกวัน ยิ้มให้ตัวเองทุกวันสิคะ มันจะเห็นอะไรดีๆเยอะเลย ยังไงน้าหมอก็อยากฝากบอกว่า ให้ทุกคนอะจงรักษาศีลนั่งสมาธิ ตามวันและเวลาที่คุณสะดวก เพราะจะให้คุณมีสติ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่คุณได้รับมา ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ